สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็ พามาเปิดดูตู้นี้อีกละ <laughs> ตู้บอนสีหน้าเมืองนนท์นี่สวยนะครับเนาะ มาเปิดดูตู้บอนสีเนี่ยครับ ก็มาเปิดดูนะครับ ทุกเช้าทุกเช้าเลยครับ แต่ตู้เนี้ย ก็ถ้าไม่ถ่ายคลิปก็จะไม่ค่อยเปิดนะครับเนาะเพราะอยากให้น้องเจริญเติบโตไวๆนะฮะ ก็เป็นตู้แม่พันธุ์นะครับ ดูครับสวยงามนะครับ ทุกต้นก็ เจริญเติบโตได้แบบสวยงามมากนะฮะ ก็ผมยังไม่ได้เติมน้ำน้องเลย นี่ อันนี้คือเพชรเจ็ดสีสวยครับเพชรเจ็ดสี โอ้เยี่ยมตะวันผมมีหน่อน้อยนะครับอาจึ้งอยู่นั่นนะครับเนาะ เยี่ยมตะวันนะครับ ต้นนี้ นี่มีหน่อน้อยแล้วด้วย หน่อน้อยออกมาป้ายด้วยนะครับ นี่ครับเดินชมบอนสี มันก็มีอยู่แค่เนี้ย <laughs> มีแค่เนี้ยก็ชมไปชมมานะครับเนาะ อู้ดู ศิลาหุ้มทองต้นนี้ครับ ด่างเหลืองสวยครับ หลอดใหม่ออกมาก็ด่างนะครับโอ้นั่นน่ะ เห็นแล้ว เอ้า แล้วนี่ <laughs> บอนสีเจ้าสาว ออกดอกเสยนะครับ นี่ ตายแล้วจะไปเอาเกสรที่ไหนมาผสมเนี่ย โอ้ถ้าผสมเกสรได้นี่ดีเลยนะครับนะ แล้วดูครับเป็นพุ่มเป็นกออยู่ตรงนี้ <laughs> มีอะไรมั่งเนี่ย มีชายชนมี โอ้ผมพี่มานนะครับเนาะ โอ้โห เยอะเลยนะครับ โอ้บอนสีขุมทองของเราก็ กัดสีได้สวยมากนะครับเนาะขุมทองนี่เขาจะคล้ายๆกับไทยนิยมนะครับ แต่ขุมทองเขากัดสีก็เนี่ยครับ เหมือนเด็กๆเอาสีมาระบายอะ เนาะระบายแบบตรงนี้อ่อนตรงนี้เข้มอะไรแบบเนี้ย ดูชินบัญชรครับ พี่ๆเพื่อนๆได้ชินบัญชรจากผมไปนี่เลี้ยงให้โตๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหสวยมาก กัดสีสวยมากชินบัญชร แล้วดูเพชรเจ็ดสีด่างน้อยนะครับโตมาจะเป็นแบบนี้นะครับนี่เพชรเจ็ดสีด่างน้อย นี่ครับด่างจึ้งหนึ่งด่างจึ้งหนึ่งนะครับโตมาเดี๋ยว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็สวยอยู่นะครับเนาะ ว่างอยู่หนึ่งที่นั่งไม่รู้จะเอาบอนสีต้นไหนมาใส่นะครับเดี๋ยว เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคิดก่อน ดูเทพอักษราต้นนี้นี่ สวยมากดูครับ เปลี่ยนกาบ ยังงองอกงอแงกอยู่เลยนะครับยังไม่ดะยังไม่กลางใบเลยนะครับยังไม่ฟื้นเนาะ โอ้ ดูบอนสีสวยมาก หน้าเมืองนนท์ต้นนี้ ก็ด่างน้อยนะครับแต่ด่างแบบ ด่างประปรายแต่ก็ด่างนะครับสวยๆนะครับก็ต่างจากหน้าเมืองนนท์ต้นนี้นะครับดู มันด่างคนละอย่าง ด่างคนละอย่างเลยนะครับเนาะ เกาะเกร็ดตอนแรกว่าไม่งอกใบแล้วนะครับก็งอกใบใหม่มาก็สวยนะครับ เราก็รอหน่อรออะไรไปนะครับแต่ที่แน่ๆคือ เจ้าสาวต้นนั้นน่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเด็ดใบนี้ทิ้ง นี่ครับใบของ มหาชัยนะครับมหาชัย เจ้าสาวต้นนี้ออกดอก ไปหาเกสรที่ไหนเนี่ยใครมีเกสรตัวผู้ก็ทักผมมาด้วยนะครับจะเอามาผสมกับ นี่ครับน้อง เจ้าสาวนะครับเจ้าสาว แล้วมาดูบอนนอกตู้นี่ โอ้เจ้าสาวนอกตู้ เจ้าสาวที่กลัวฝนตื้อลือลือตืดตืดตืดตื้อดือ <laughs> อุ้ย เจ้าสาวนอกตู้ โอ้พอน้องได้แดดสวยมากครับ โอ้โห สวยจริงๆเลย แล้วก็บอนแตงโมนะครับแตงโมตอนนี้เริ่มปรับตัวได้แล้วดูครับ อู้สวยจึ้งมากอันนี้คือ3ต้นที่ผม เอาไว้ข้างนอกนะครับรอหัวนะครับเนาะ โอ้โหแข็งแรงมาก ถ้าต้นที่โตแล้วเราเอาไว้ข้างนอกอ่ะมันจะแข็งแรงนะครับแต่ใบเขาจะไม่เยอะเห็นไหม เขาจะทิ้งใบแบบรวดเร็วมาก แล้วต้นออกมาก็สวยนะครับเนาะโอ้เจ้าสาวต้นนี้สวยจริงป้ายสวยมาก ใครที่รอแป๊บหนึ่งนะครับนี่ อันนี้ผมก็มาเลี้ยงนอกตู้ละ พริกกับเกลือนะครับอันนี้คือ แตงโมนะครับเนาะบอนสีแตงโมเดี๋ยวรอหัวก่อนนะครับ แล้วผมจะ ผ่าจัดการผ่าแล้วก็แบ่งให้พี่เพื่อนๆนะครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ ลาไปก่อนนะครับก็มาพามาดูบอนสีแม่พันธุ์นะครับที่เขาเจริญเติบโตได้ดีนะครับเนาะ เอาละครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ